ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็อยู่กันที่เกม ROV นะครับ ก็คือใครชวนผมมาก็ไม่รู้นะ <laughs> มีคนชวนผมมาเมื่อกี้นะครับ ก็เลยรับไปนะครับ ผู้ชายหมดหรือเปล่านะเนี่ย ไม่รู้ว่าเพื่อนทางไหนนะครับ เขามีทีม4คนแล้วนะครับ แต่ว่า ผมอีกคนนึงนะครับ ก็เลยน่าจะไม่ครบทีมนะ ก็เลยเรียกผมมาเป็นเพื่อนกันนี่แหละนะครับ เป็นเพื่อนในเฟซหรือเป็นเพื่อนในไหนก็ไม่รู้นะ
กูเล่นตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรามาแก้มือครับ เดี๋ยวเล่น อะไร เล่นเมดดีกว่าครับตัวนี้ อาริสเตอร์นะฮะ บอกเลยว่าได้เล่นมาสักพักแล้วล่ะ โหดพอสมควรครับตัวนี้ เรามาเล่นกับคนแปลกหน้า ไม่รู้จักนะครับ ก็รวมทีมกันมาแล้ว เราก็ รับไปเลยนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะชนะอยู่นะ ดูจากทีมแล้วนะฮะ ถือว่าโหดนะ โอเค เดี๋ยวผมจะอัพ skill 2นะครับ เป็น skill แรกนะครับ
I'm a one-man show.
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นบนนะ มาเล่นกับใครก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็มาเล่นเลยนะ ดีครับ เพราะว่าจะได้ เขาเรียกว่าอะไร
Sit back and watch the world burn.
จะได้คุยกันนะครับ ทีมเขา น่าจะชนะอยู่ คิดว่านะ นี่นะฮะ เราปล่อย skill ไปเลยนะฮะ ดันนะฮะ กดดันเข้าไป ไม่ให้เขาเข้านะ
I'll always get my way. Always.
skill 1ต่อไปครับ ฟาร์มไปครับ เริ่มแรกก็ฟาร์มก่อนนะ ไม่กล้าเข้าครับฝ่ายตรงข้าม 2-1 อ่ะ
Nobody can stop my fun.
มา2แล้วเนี่ย
Things must always end in tears.
อะไร เกิดอะไรขึ้น นี่นะ ถอยก่อน ถอยแป๊บนึง
The enemies are
เฮ้ย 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 เอาอะไร อะไร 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 อะไรล่ะ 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 เออ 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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อือหือ
Relax,
แหลกเซ็งว่ะ
and watch
เฮ้ยเขาแหลกนะฮะฝ่ายตรงข้ามฝ่ายเรานี่แหละแหลกฝ่ายตรงข้ามอะไรล่ะ เอากูกดออก skill มั่วไปแล้วมัวแต่คุย defend อะไรถอยมาใส่ป้อมแล้วเนี่ย
Shall not pass.
ไม่ทันแล้วน่ะ หิวเพื่อนก่อนแป๊บนึงฮะ
Team up. I'm a one-man show.
จะเอาก็บอกได้จ้ะ โอเค skill 3มาแล้วฮะ ตอนนี้เฮ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย
I'll always get my way. Always.
กลางระวังกลางระวังก็บอกว่าเงี้ย
The enemies have disappeared.
ตีฮะฟาร์มก่อนช่วงนี้ฟาร์มอะ ยังไม่เป็นอะไร เขาบอกว่าเตรียมบวกแล้ว เอาเด้อเอาเด้อสิเอาก็เอาเด้อ ไปใส่แล้ว หายนะ เนี่ย ตอดไปครับตอดไป เขาไปจัดการยอนนั้นสอง ให้ช่วยไหมจ๊ะ น่าจะไหวหรือเปล่าเพื่อนเรา ไหนอะ ให้ไปช่วยไหมจ๊ะ
Relax, sit
ไม่ทันละ
and watch
เดี๋ยวไปกันป้อมก่อนครับ แอคแท็กอะไรละ
ถ้ากลางไม่ไหวปล่อยกลางเลย
โอ้โหมันมาเล่นป้อมเลยเหรอ นี่เนี่ย มาเล่นใส่ป้อมเลยเหรอเนี่ย มันไม่กลัวป้อมเลยเนี่ย โอ้โห ฝ่ายตรงข้ามก็ถือว่าโหดพอสมควรเลยฮะ
เอามันดิ
เหรอ
เออ มันทำอะไรเราแรกนี้วะ
ไปใหม่ไปใหม่แก้มือครับ แก้มือ
I already feel dumber standing next to you lot.
เดี๋ยวเราเข้ากลางดีกว่าครับ
เฮ้ยทีมมันไม่อยู่
ล่างสองบนหนึ่ง
I'll always get my way.
ปะ
ไปเลย
Always.
อย่าเพิ่งเข้า
แป๊บนึงครับรอก่อนเฮ้ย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 ใครโดนใครโดน เว้ยกูวิ่งมาทำไมตรงเนี้ย
ไปเลยไปเลยไปไปเลยไป
อะไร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 
อุ้ยเชี่ยกูโดน
เดี๋ยวเราไป กันให้เพื่อนก่อนครับ ตัวนี้นะฮะช่วยสโลว์ ไม่ไหวใช่ไหมเนี่ยหนีละ
อ้าวกลางน่ะมาทำไมน่ะ เข้าเลยเข้าเลย
เราตามครับตามใส่นะลุมตัวเดียวเนี่ย นี่ เบิร์ดเซนได้คิวแล้ว น่าจะไปล่างนะ ไปกันล่างช่วยก่อน
นั่นเลยเฮ้ยมังกร อุ้ยเชี่ยสามตัวล่าง
ไหวไหมไหวไหม
ระวังระวัง
ดูให้แล้วนี่เอาแม่เอาแม่ เราอยู่ใกล้ๆไม่ตายไว้เมื่อกี้ ไหนอ่ะ เฮ้ยใคร อ๋อฝั่งอะไรฝ่ายเรา ฝ่ายเราเฮ้ยถือว่าดีครับถือว่าดี ใครมาใครมา
แย่งไปดำบน
ใครมาใครมา
Always.
เดี๋ยวไปช่วยฮะเดี๋ยวไปช่วย มาสามเลย เอาคนเยอะ
กลางหายนะ
ไปสี่เลยจะดันเองมาสั้น
ดันไปแล้วดันไปแล้วอยู่ล่างสองอยู่กลางสองอ่ะ
โอเคครับดันเขาบอกว่าดันฮะ เอาตกลงจะให้กูดันหรือ เอา
ไปแล้วไปแล้วลงไปล่างหรือเปล่า
Relax, sit back,
เฮ้ยยอมมาทำไมเนี่ยเอาหน่อยนะ
เฮ้ย
เอามาเลยเนี่ย
ทำไมกูวิ่งช้าจังวะเนี่ยทันเพื่อนเขาไหมเนี่ย
โอ้โหเต็ม
นี่แหละกูกันไว้ก่อนเลยเนี่ยนี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูหายไปไหนหมด <laughs> เพื่อนกูหายไปไหนหมดวะ <laughs> เดี๋ยว กูก็นึกว่าเพื่อนกูอยู่ข้างหน้า
อยู่สามอ่ะ
ไล่แขกนั่งเลย
เออ กูนึกว่าเพื่อนกู
ดันเสร็จถอยเลยนะ
จ้ะ
ไปหามึงแล้วนิว
พุ่งหนีปุ๊บปุ๊บ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ ของก็ออกมั่วๆไปฮะ ไหวไหมเนี่ยทีมเราเนี่ย
Dumber standing next to you lot.
ดันนะฮะ ดันกลางเลยฮะ
ทันหมอไปไงไม่
ชัดดาวไปแล้ว ดันสูงจังพวกเนี้ย
Things must always end in
มาแล้วนะ
น่าจะมาแล้วล่ะ
tears.
ผมได้เตรียมกันไว้รอแล้วฮะ
ไป
เนี่ย skill มันกวนตีนดีครับ
ต้องระวัง ไม่ยากอ่ะ มันอยู่หลังไง
เราทีมครบ รอทีมครบนะครับ
I'll always get my way.
เดี๋ยวลองดันมาก่อน
เราต้อง
Always.
ไปดักเอามังกรหรือเปล่า
คุยกัน
ไม่
เอาบอก
นิวไปโซนมังกรนิว
รอนะรอบันไดนิดตัวนึงอ่ะ
เอ้ยใครล็อกได้อ่ะ
ไปไหนหมดแล้วเนี่ย ทีมเราเนี่ย
เอาไหม
อือหือ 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 เอื้อ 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 ไหวไหม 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 ฮิว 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 กัน กัน เอื้อ
สวย
เอื้อ เอื้อ กูหนีแล้วเนี่ย กูเข้าป้อมแล้ว เลือด กูหมดแล้ว
I'm a one-man show.
โอเคครับ ถือว่าสำเร็จครับ ตาย5ฝ่ายตรงข้าม โอเค
Relax, sit back, and watch the world burn.
ถือว่าทีมเราคุยกันดีนะครับ
ก่อนเลยนะ
จะไปช่วยดันกลางก่อนฮะ ไป ดันไป
Things must always end in tears.
ต้องกลับแล้วออกมานา ไม่มีเชื่อกันนะ
โอ้เอื้อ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 เฮ้ยอย่าพึ่งสิวะ กูตายแล้วเนี่ย เอื้อ มาไวจังวะ
เบรกต่ำไปหน่อย
หนีไม่ทันนะ
มังกรสเปกต่ำ
เราจะมาแจกใช่ไหมเนี่ย
เอ้ยนิวโอ้โห
โอ้หนัก
มาดูฮะ skill
รอดอีกมึง
อะไรล่ะ เราค่า1นะ ตาย3 assist 6นะครับ
ดันไปเลยดันไปเลยสวยสวยสวย
เหมือนเรามาเป็นตัวถ่วงทีมนะ
I already feel dumber standing next to you lot.
คือเกมแนวโมบ้านี่ผมแบบ
นั่น
เล่นไม่ค่อยเป็นนะพวกเนี้ย เล่นก็เล่นครับ แต่ว่าเกมนี้มันเล่นง่ายอยู่ ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะครับ
I'll always get my way. Always.
เดี๋ยวระวัง
นี่ไง
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ถอยมา ถอยมา
เอาเลยเนี่ยมันอยู่ล่างมันอยู่กลาง
สองตอนนี้
เพื่อนเราอยู่ไหนอะ
เยี่ยมกูรอดเว้ยเอามันเลยนะเตียนตีนะ
อันติอะไรอะ
ย้อน
อันติอะไรอะ ใส่มาเอ้ยสะอันติไป นี่ช็อตครับช็อตช็อตช็อตตีตีตีมัน โอเคฮะ
ดันกลางดันกลาง กลางมา
ดันกลางฮะ ดันกลาง ดันกลางตามเขาพูดนะ
ตามแล้ว
Team up.
หิวแป๊บหนึ่งฮะ
Show.
ไหนล่ะ ดันเลยฮะ
ลองมันว่า พอเล่นว่า
บ้า บ้า นะฮะ ทีมเราแทงให้ มันแตก ให้มันแตก ให้มันแตก ให้มันแตกแป๊บนึง โอเคฮะ
เฮ้ยนิว
ไหนอะ
World burn.
ไป
ดูด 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 ฮิว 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 กูหนีก่อนแล้วเนี่ย กูอ้อมแล้ว
ตายง่ายโอ้ยเหี้ย
นี่ ตาย ตายไหม ตาย ดูดอีก อู้มา เออ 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 ไม่ตาย เกือบตายอ่ะ กูปล่อยแล้วกูกลับแล้วบ้านแล้วเนี่ย โอเคครับ
เกมได้เนี่ยจบแล้วเนี่ย
โอเค โอเค น่าจะจบเกมแล้วนะ ฆ่า3ตาย3
Get my way.
นิวเอาเลยนิว
เรามาเติมเลื่อน
เลย
อ้าว นั่นไง นั่นไง ผมบอกแล้ว ทีมของเรามันดีฮะ โอเค ถ้าทีมไม่ดีก็ ตายไปนานแล้ว ผมเนี่ย ผมได้ตายไปนานแล้ว เหมือนมาเป็นตัวถ่วงกับเขานะฮะ คะแนนอยู่ที่ 7.7 นะครับ ค่า 3 ตาย 3 แอสซิสต์ 11 นะครับ ก็คือตัวนี้ ไม่ต้องฆ่าเยอะก็ได้ครับ เป็นตัวที่เหมือนจะช่วยเพื่อนด้วยนะครับ ช่วย stun นะฮะ ไม่ใช่ stun หรอกทำให้ฝ่ายตรงข้ามช้านะครับ แล้วก็จะมีควบคุมนะครับ เป็น skill ที่ดูดนะฮะ ก็คือ ulti มันเลยครับ มันจะดูดตัว ฝ่ายตรงข้ามตัวหนึ่งนะฮะ ไว้ประมาณกี่วิไม่ทราบเหมือนกันนะ ผมก็เพิ่งเล่นตัวนี้นะฮะ โอเคครับ ฆ่า 3 ตาย 3 แอสซิสต์ 11 นะครับ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ โอเค มาเล่นกับใครไม่รู้นะตอนนี้เขาชวนมานะ โอเคครับ ถ้าใครอยากเล่นกับผมนะครับ ก็ สามารถแอดมาได้นะครับ ตามชื่อช่องผมเลยนะครับสวิตเกมเมอร์นะครับผม อย่าลืมนะครับ S ตัวใหญ่แล้วก็ G ตัวใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวหาไม่เจอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ ก็ สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ เห็นไหมเขาชวนผมมาอีกแล้ว เดี๋ยวผมเข้าไปเล่นก่อนนะฮะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ